สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอนะคะแม่หมอกับสวัสดีค่ะมาค่ะวันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อความลึกลับของคุณทำให้คนที่อิจฉาคุณเดาทางไม่ออก จนจะบ้าตายอยู่แล้วเออเขาอิจฉาคุณอิจฉาคุณแต่เขาเดาทางคุณไม่ออกกุ้มใจว่าจะกลั่นแกล้งคุณอย่างไรเรามาดูกันค่ะแล้วที่สำคัญแม่หมอขอดูธาตุแล้วก็พลังงานของคุณในช่วงนี้ว่าธาตุและพลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะมาค่ะ โอ้โห โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย ธาตุและก็พลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะธาตุของคุณนะคะ ตอนนี้โอ้โห พลังงานค่ะพลังงานธาตุของคุณอยู่ในธาตุที่สมดุลพลังงานของคุณจะเกิดขึ้นพลังงานความกล้าหาญไพ่หลักเป็นความกล้าหาญความกล้าหาญความเข้มแข็งความมุ่งมั่นความแน่วแน่ความไม่ยอมใครเป็นเหยี่ยวค่ะเหยี่ยวที่ชนิดแบบว่าโอ้โห นิ่งๆฉลาดไม่ยอมคนอือหือใครอย่าได้เข้าใกล้ช่วงนี้เป็นเป็นพลังงานที่ความกล้าหาญของคุณนะคะเป็นความความกล้าหาญในเชิงที่ คุณกำลังคิดจะทำอะไรบางอย่างเพราะว่าในช่วงนี้คุณเหมือนจะสะสมบุญบารมีของคุณหรือคุณมีพลังงานที่ กำลังมุ่งมั่นตั้งใจ อาจจะมุ่งมั่นตั้งใจในหน้าที่การงานอาจจะมุ่งมั่นตั้งใจในการเรียนการศึกษาทางธรรมะเพราะว่าขึ้นอะไรรู้สึกว่าพลังงานของคุณช่วงนี้จะเป็นพลังงานที่เซนแรงมากถ้าคุณไม่เซนแรงคุณก็จะมองเห็นอะไรวับแวบแบมแบมคุณก็จะมีพลังงานบางอย่างที่ติดตามคุณนะคะช่วงนี้นะคะนั่นเป็นเพราะอะไรนั่นเป็นเพราะพลังงานบารมีของคุณแก่กล้าเป็นพลังงานของคุณนะคะยิ่งคุณศึก ยิ่งคุณฝึกฝนยิ่งคุณนะคะทำบุญกุศลนะคะ แผ่บุญกุศลให้เทวดาของคุณให้ตัวตนของคุณ ยิ่งคุณทำดีเท่าไหร่พลังงานบุญกุศลของคุณในช่วงนี้ ยิ่งเข้มแข็งค่ะ พลังบารมีเป็นอย่างไรเข้มแข็งอย่างไร นั่นก็คือยิ่งคุณเมตตากับคนมากเท่าไหร่ สิ่งดีๆยิ่งสะท้อนกลับค่ะ เหมือนเราปลูกต้นอะไรสิ่งนั้นก็จะงอกเงยขึ้นนั่นแหละค่ะ เพราะพลังงานของคุณช่วงนี้เป็นพลังงานเข้มที่เข้มแข็งมาก แล้วที่สำคัญคุณได้เลือกเม็ดพันธุ์ของคุณแล้วเรียบร้อย คุณฝึกฝนอยู่ค่ะช่วงนี้ แล้วที่สำคัญคุณมีดวงตาที่สามนะคะ หลายๆท่านมีเซนส์มีดวงตาที่สาม ดวงตาที่สามนี่หมายถึงอย่างไรแม่หมอมีลูกกระตาสามตัวสามอันในตัวตนใช่ไหมไม่ใช่นะคะ ดวงตาที่สามนั่นก็หมายถึงจิตบริสุทธิ์ของคุณค่ะ จิตลึกๆข้างในของคุณจิตลึกๆข้างในวิญญาณของคุณเขาได้ตื่นรู้แล้วนะคะ จากที่เขาได้อยู่มุมมืดในร่างกายของคุณเขาได้ผุดผุดขึ้นมา เขาได้ผุดขึ้นมา เขาได้รับแสงสว่าง เขาได้สติปัญญา เขาได้ตื่นรู้ในระดับที่แบบว่าสามารถแยกผิดชอบชั่วดี สามารถที่จะ ที่เขาเรียกว่าคนที่มีพรสวรรค์ คนที่เขา ฉลาดเกินมนุษย์นะนั่นเป็นเพราะว่าจิตวิญญาณที่อันบริสุทธิ์ของเขาได้ตื่นขึ้นมา เพราะพลังงานของคุณเชื่อมกับพลังงานของ เรียกว่าเป็นวิญญาณค่ะ วิญญาณเล่ร่อนวิญญาณทั่วไปนั่นก็หมายถึงบุญกุศลความกล้าหาญของคุณช่วงนี้คุณจะสื่อสารได้กับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ สิ่งที่เป็นเรื่องลี้ลับหรือสิ่งที่เรียกว่าอาอาจจะเข้ามาขอบุญกุศลอาจจะทำให้คุณได้เห็น เพราะเป็นพลังงานที่เมื่อใครที่มีบารมี เมื่อใครที่มี พลังงานความเข้มแข็ง สิ่งเหล่านี้เขาจะปรากฏตัวให้เห็นค่ะ บางคนเห็นจะๆเลย บางคนเห็นวับๆแวมๆบางคนสัมผัสได้ เพราะอะไรนั่นเพราะเขาสื่อสารกับคุณนั่นเพราะคุณกับเขาเชื่อมโยงกันได้นะคะ นี่แหละค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ในอดีตคุณอาจจะเป็นคนที่โอ้โห หนักเอาการอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะอะไรกว่าคุณจะฝึกฝนกว่าคุณจะจบกับคำว่า กว่าจะหาจิตวิญญาณตัวเองตื่นขึ้นก็เดินทางนี่แบบโอ้โหสวดมนต์เคร่งครัดคือ ทำทุกสิ่งทุกอย่างทั้งถูกและผิดเข้ามาในชีวิต คุณต้องตัดต้องห้ามใจกับหลายๆอย่าง แต่ก่อนอาจจะเคยโอ้โหชอบเฉลิมฉลองไปเที่ยวไปดื่มไปดื่มไปกินไปสังสรรค์กับเพื่อนไปเข้าสังคม คุณต้องตัดต้องห้ามตัวเองในจุดนี้ต้องตัดทิ้งเลยนะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่เส้นทางของการที่อยู่ในศีลห้าข้อก็ได้ อยู่ในช่วงที่แบบว่าสะสมบารมีให้กับตัวเอง คุณต้องห้ามกับกิเลสตัวนี้ไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ การที่เราเป็นคนที่เข้าสังคมใช่ไหมล่ะคะ การที่เราอาจจะเคยมีดื่มบ้างไปไปงานแล้วก็อยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อม หรืออาจจะคำพูดการเจรจาทุกอย่างคุณจะระมัดระวังมากขึ้น แล้วที่สำคัญสิ่งไหนที่ไม่ดีต่อจิตวิญญาณและตัวตนของคุณตัดไปเลยค่ะ เพราะอะไรเพราะไพ่ขึ้นนะคะ อันนี้แม่หมอต้องปิดเดวิลไว้นะคะ เพราะไพ่ขึ้นคุณหันหน้ามุ่งสู่ทางธรรมคือมันฝึกฝน แต่ในการฝึกฝนของคุณคุณไม่ได้แบบปงชนิดแบบว่าต้องใส่ชุดขาวต้องไปอยู่ในทางธรรมเลยนะคะ คุณยังเดินทั้งทางโลกทางธรรมแต่ คุณปิดกั้นกิเลสที่เรียกว่าปิดกั้นกิเลสตัวเองนะคะ ที่ห้ามห้ามตัวเองให้ได้ห้ามในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเอง ห้ามในสิ่งที่เป็นพลังงานลบ ห้ามในสิ่งที่เรียกว่าอาจจะก่อกรรมให้กับตัวเอง สิ่งนี้คุณทำแล้วคุณสุดยอดพอเดวิลกลับหัวแล้วคุณปิดกั้นพลังงานแบบนี้ไม่ให้เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ทำไมไพ่หลักของคุณถึงเป็นไพ่ที่กล้าหาญแล้วก็เข้มแข็งแล้วสิ่งนี้นะคะ ทำให้คุณมีอำนาจโดยที่คุณไม่รู้ตัวอำนาจในตัวตนของคุณ พลังงานอันลึกลับในตัวตนของคุณนี่แหละค่ะ คุณอาจจะดูเป็นคนที่พอใครได้เห็นคุณนะคะคุณมีอำนาจบารมีในตัวตนค่ะเขาจะกลัวคุณนะคะเขาจะยำเกรงแม้แต่สิ่งที่มองไม่เห็นค่ะถ้าเกิดเขามาไม่ดีเขาคิดไม่ดีเขาจะแพ้ภัยพลังงานของคุณเลยค่ะเขาจะเข้าหาคุณไม่ได้พลังงานเหล่านี้ความเจ็บปวดหรือพลังงานที่คิดจะมาทิ่มแทงคุณคิดจะมากลั่นแกล้งคิดจะมาทำร้ายคุณในช่วงนี้นะคะเขาจะเข้าใกล้คุณไม่ได้ค่ะเพราะอะไรเพราะบารมีที่คุณสร้างเป็นเกราะป้องกันให้ชีวิตของคุณในช่วงนี้นะคะพลังงานของคุณในช่วงนี้เข้มแข็งมากๆค่ะทำต่อไปค่ะเพื่อนๆสุดยอดเลยค่ะสุดยอดกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพราะฉะนั้นรักษาให้ได้นะคะรักษาจุดนี้ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราแวบจะเผลอไปในทำสิ่งที่ผิดพลาดนึกถึงกว่าจะสะสมได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะถ้าพลาดครั้งหนึ่งนี้พลาดไปอีกนานเลยนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะการทำความดีทำง่ายแต่รักษานี่ยากเหลือเกินเพราะว่าสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่แต่ละวันที่เราเจอกิเลสแต่ละอย่างไม่ใช่เฉพาะตัวเรานะคะหลายๆอย่างที่เข้ามาเป็นบททดสอบหลายๆอย่างที่เราต้องเผชิญต้องเอ่อต้องเจอค่ะถ้ายิ่งคุณเป็นคนที่มีบารมีมีความเข้มแข็งมีความระดับที่จิตวิญญาณของคุณได้รับแสงสว่างได้รับบารมีได้ได้รู้ทั้งทางโลกและทางธรรมแล้วเนี่ยนะคะโอ้โห บททดสอบมาละห่ำเลยค่ะมาเยอะด้วยค่ะมีทั้งคนที่ อาจจะเข้ามาในรูปแบบที่แบบเป็นคนที่เข้ามากวนๆคุณบ้างค่ะนี่แหละค่ะคือมนุษย์จริงๆค่ะ การปฏิบัติธรรมการปฏิบัติการฝึกตัวเองการให้ตื่นรู้ให้หลุดจากกิเลสเนี่ย หนักจริงๆนะคะถ้าทำง่ายนี่คือสุดยอดแล้วค่ะสุดยอดของมหาสุดยอดถ้าทำได้กันง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดมักไม่ได้มาง่ายๆค่ะสิ่งที่ดีที่สุดมักจะต้องผ่านอะไรเกียรไนให้กลั่นกรองให้เงาวับให้มั่นคงให้จนชนิดแบบว่าไม่สามารถจะกระทบแม้กระทั่งดินน้ำลมไฟฝนฟ้าคะนองไม่สามารถกระทบได้เมื่อนั้นล่ะค่ะสิ่งนั้นจะคงที่คงถาวรไปทุกภพทุกชาติเลยนะคะนี่คือพลังงานของคุณแล้วเรามาเข้าตามหัวข้อเลยนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะ ความลึกลับของคุณทำให้คนที่อิจฉา คุณเดาทางไม่ออก จนจะบ้าตายอยู่แล้วมาดูสิคะ เขาจะบ้าตายอยู่แล้วค่ะเพราะเขานะคะอิจฉาคุณแล้วก็เดาทางคุณไม่ออกเพราะคุณลึกลับเกินไปเรามาดูสิ เรามาดูสิคะว่า คนที่เขาอิจฉาคุณเนี่ยแหละค่ะ เขามองว่าคุณลึกลับระดับไหนนะคะ จะเป็นเหมือนที่พลังงานของคุณเมื่อกี้ไหม นี่สายตาคนที่อิจฉานะคะ โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลยแม่หมอขอตบมือเลยนะคะพังเลยเพราะว่า แสดงว่าคนที่เป็นคนที่อิจฉาคุณเนี่ย เขาก็ไม่ใช่ย่อยนะคะถ้าเกิดว่าเขาสามารถมองคุณออกได้ระดับนี้นั่นก็คือ โอ้โห อิจฉาตัวยงเลยล่ะค่ะตัวพ่อตัวแม่เลยล่ะค่ะ เป็น มารผจญคุณจริงๆเลยล่ะค่ะ โอ้โห เออ สุดยอด คนที่เขาอิจฉาคุณนะเขามองว่าคุณลึกลับขนาดไหนนะคะในสายตาเขานะคะ เขามองคุณว่า เหมือนอย่างที่พลังงานเมื่อกี้ของคุณขึ้นเลยค่ะเขามองว่าคุณนะคะ ได้เจอตัวเองได้เข้มแข็งในทางจิตวิญญาณคุณมีเซนส์แล้วเขากลัวคุณด้วยคุณมีเซนส์สิ่งที่คุณสะสมทำความดีนะคะเขาไม่กล้ายุ่งกับคุณค่ะเพราะว่าอะไรคุณมี The Hierophant ขึ้น The Moon กับหัวนั่นก็หมายถึงคุณเป็นคนที่อยู่ในศีลธรรมคุณเป็นคนที่มีเมตตาเขาไม่กล้ายุ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาอาจจะเคยลองดีกับคุณแล้วเขาอาจจะเคยทดสอบคุณแล้วแต่เขาเจอพลังงานตีกลับค่ะนี่แหละค่ะเนี่ยแหละเขาคิดว่าคุณมีพลังงานลึกลับมากแล้วคุณน่ะเวลาฉุกเฉินหรือเวลาเกิดอะไรขึ้นคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวคุณเหมือนมีครูบาอาจารย์เหมือนเหมือนมีมีบางอย่างที่ทำให้คุณแคล้วคลาดอยู่ตลอดเวลาพอชีวิตของคุณจะตกนะคะพอชีวิตของคุณจะอยู่ในเหตุการณ์ที่เสี่ยงนะคะคุณกลับอิสระคุณกลับมีความสุขเฉยเลยคุณกลับไม่ยึดติดคุณเป็นคนที่รักครอบครัวรักเพื่อนฝูงรักหน้าที่การงานคุณเป็นคนที่มองการไกลคือคุณเป็นคนปล่อยวางจริงๆค่ะนี่คือสายตาที่เขามองกับคุณนะคะ มองมองจนชนิดแบบว่าเขารู้ด้วยว่าคุณมีเซนส์สัมผัสแล้วที่สำคัญนะคะเขารู้ว่าคุณนะคะฝึกฝนอย่างหนักแน่นจนเขาอยู่ในสภาพนี้เช่นเดียวกันค่ะนี่คือไพ่ปัจจุบันไพ่อนาคตนะคะซึ่งเขาเครียดเครียดจนจะเป็นบ้าตายเพราะอะไร เพราะเขาอิจฉา อิจฉาเพราะเขาทำไม่ได้เหมือนอย่างคุณ เพราะเขาเป็นไม่ได้เหมือนอย่างคุณ เพราะเขารู้ว่าคุณหาบางอย่างเจอค่ะ คุณหาบางอย่าง คุณห้ามกิเลส คุณห้ามด้านที่ไม่ดีของตัวเองได้ คุณเอาชนะตัวเอง คุณเอาชนะกิเลสของตัวเองได้ คุณไม่ยอมให้ใครมาทำให้คุณผิดศีล ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายความดีที่คุณได้สะสมมาค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาโกรธมากๆ คือสิ่งที่เขาจะเป็นบ้า เพราะว่าอะไรคนเรานะคะ ถ้าอิจฉาคนที่คนคนที่ปฏิบัติดี คนที่อยู่ในศีลธรรม คนที่เขาทำงานคุณทำคุณงามความดีน่ะ ถ้าอิจฉาแล้วคิดจะกลั่นแกล้งคิดจะทดสอบนะคะ นั่นเป็นเพราะตัวเขานะคะทำไม่ได้ค่ะ เมื่อเขาทำไม่ได้เขาก็อยากจะดึงเรากลับมา อีกอย่างหนึ่งถ้าเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าเป็น บททดสอบของจักรวาลนั่นก็หมายถึงว่าเขาก็เป็นคนที่มาทดสอบเราละค่ะ แต่ถ้าเรามองในหลักของความเป็นจริงเลย ไม่มีใครอยากเห็นใครได้ดีกว่าใครหรอกค่ะ แม้แต่ทั้งการทำความดีค่ะ การทำความดีถ้าใครทำความดีเกินหน้าก็โอ้โหเจอเลยค่ะ มรสุมลุมเลยค่ะ เพราะจิตใจมนุษย์ทุกวันนี้ล่ะค่ะ ไม่ชอบให้ใครเด่นกว่ากัน ไม่ชอบให้ใครเก่งกว่า ไม่ชอบให้ใคร ทำความดีถ้าคุณจะขึ้นสวรรค์นะ ถ้าฉันยังอยู่ตรงนรก เธอต้องมากับฉันก่อน เธอจะทิ้งฉันไปไม่ได้ มนุษย์คนเราตอนนี้เป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะเขาทำไม่ได้ เมื่อทำไม่ได้เขาก็จะฉุดคนอื่นแทนที่เขาจะปรับเปลี่ยนพลังงาน มาขอคำปรึกษาคุณขอคำชี้แนะคุณมาเรียนรู้จากคุณ เขากลับเอาชนะตัวเองไม่ได้ เขาก่อเกิดความอิจฉา นี่แหละค่ะสายตาที่เขามองคุณ เขามองคุณออกทะลุปโป่งเลยนะคะขนาดเขามองคุณเป็นแบบนี้นะคะ เขายังอยากจะแกล้ง เขายังอยากจะอิจฉา เขายังห้ามกิเลสตัวเองไม่ได้ค่ะ โอ้โห นี่แหละจิตใจมนุษย์น่ากลัวมากในยุคนี้ เป็นยุคที่น่ากลัวจริงๆค่ะ แล้วเรามาดูค่ะ ผลการกระทำของเขาเนี่ยแหละค่ะ จะส่งผลอะไรกับเขานะคะ ในเมื่อเขาก็รู้แล้วว่าคุณมีพลังงานแบบนี้ มาดูค่ะ สิ่งที่เขากระทำสิ่งที่เขาเป็นจะส่งผลอะไรกับเขานะคะ ทั้งที่เขาก็รู้ว่าพลังงานของคุณนะคะ ดีขนาดนี้นะคะ โอ้โห เขาพยายามเลียนแบบคุณทุกอย่างค่ะ เขาพยายามดูตัวตนของคุณ พยายามศึกษาคุณ พยายามแอบลักแอบจำในสิ่งที่คุณนะคะเป็น เพื่อที่จะให้ตัวเองนะเข้มแข็ง เพื่อที่จะให้โชคชะตาเข้าข้างเขาบ้าง เพื่อที่ชีวิตเขาจะได้มีความสุข มีความเข้มแข็ง มีความกล้าหาญ ได้มีการตื่นรู้ได้ชีวิตใหม่ๆ แต่คุณรู้ไหมสิ่งนี้นะคะ ไม่มีใครบังคับกันได้นะคะ ถ้าเขาทำเพื่อที่จะเอาชนะคุณ ถ้าเขาทำเพื่อที่จะเป็นที่หนึ่ง เพื่อที่จะเด่นกว่าคุณ สิ่งนี้ไม่เกิดผลค่ะ การทำความดีคือต่างคนต่างทำเพื่อหลุดพ้นจากความทุกข์ แต่การที่เขาทำเพื่อที่จะเอาชนะเขายิ่งจะทุกข์ค่ะ เพราะกิเลสตัวนี้ล่ะค่ะจะทำให้เขานะคะต้องการจะแข่งขันอยู่ตลอดเวลา แล้วความดีแข่งขันกันไม่ได้ค่ะ ใครทำใครได้ค่ะ โอ้โห แค่คิดว่าแข่งขันทำความดีนี่ก็มหันตภัยเลยค่ะ ความกิเลสนั่นก็คือสร้างสร้างก่อให้ตัวเองสร้างบาปแล้วค่ะ แค่คิดก็บาปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการทำความดีไม่มีการแข่งขันนะคะ การทำความดีคือการปล่อยวาง คือการ หลุดพ้นจากความทุกข์ของตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีการแข่งขันการทำความดี แต่สิ่งนี้เขาพยายามที่จะเลียนแบบ พยายามที่จะ อยากให้สิ่งที่คุณเป็นนะคะ มาเป็นเหมือนเขา เหมือนเขาต้องเป็นเหมือนคุณบ้างอย่างนี้นะคะ เขาปิดกั้นจิตวิญญาณของตัวเอง เพราะเขายังติดอยู่ในเดวิล ติดอยู่ในความที่เรียกว่ารักโลภโกรธหลงของเขา เขาอยากมีอำนาจ เขารู้ว่าคุณมีพลังงานตัวนี้ เขาอยากมีบ้าง เขาอยากมีเซนส์สัมผัส เขาอยากมีครูบาอาจารย์ เขาอยากมีพลังงานที่ลึกลับเหมือนคุณ ใครเห็นใครก็ให้ความเคารพพูดตรงไปตรงมา เขาอยากมีทุกอย่างเหมือนคุณ อยากพูดแล้วมีคนศรัทธา อยากพูดแล้วตรงไปตรงมาให้คนเคารพ ใครๆก็รักก็เอ็นดู นี่แหละค่ะ เขาก็เลยเลียนแบบคุณทุกอย่างแต่เสียดายพลังงานของเขามาก เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นต้นนะคะ ไพ่ที่เป็นไพ่หลักของเขาคือความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น แต่ความมุ่งมั่นและความกล้าหาญไปในทิศทางที่ไม่โอเคกับตัวเองค่ะ ไม่โอเคกับตัวของบุคคลที่มองพลังงานของคุณว่าลึกลับนะคะ เพราะอะไร เพราะเขาต้องการเอาชนะค่ะ ทำความดีต้องการเอาชนะความดี ไม่มีหรอกค่ะ ความดีไม่มีใครชนะใครได้นะคะเหมือนเราทานข้าวค่ะ ใครทานใครอิ่มค่ะ อืม ใครทานใครอิ่ม เพราะฉะนั้นความดีใครทำใครได้ ไม่มีทำความดีชนะความดี ทำความดีเหนือความดีฉลาดเกิน โอ้โห สติปัญญาล้ำเลิศก็ไม่มีนะคะ สิ่งนี้จะได้เท่าเทียมกันหมดนี่แหละคือความเป็นธรรมของกฎจักรวาล ทำดีได้ดี ทำไม่ดีได้ไม่ดี นี่แหละค่ะ คือความเป็นธรรมจริงๆ ถ้าคุณทำดีคุณได้ดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การได้ดีของคุณนะคะ จะไม่มีการแข่งขันนะคะ จะมีแต่การปล่อยวาง มีแต่การสนับสนุน มีแต่การช่วยเหลือกันให้คำชี้แนะ แลกเปลี่ยนสติปัญญาซึ่งกันและกันค่ะ ไม่มีการเหยียดหยาม ไม่มีการทำร้ายกันนะคะ นี่คือการทำความดีแตกต่างกับพลังงานของเขา แล้วเขาจะเจออะไรกับชีวิต เขาก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ เกิดเหตุการณ์ The Tower แล้วก็สามดาบก็คือความเจ็บปวดที่ทำไมยิ่งเขาคิดว่าเขาทำดีที่สุดแล้วยิ่งทำดีกว่าคุณอีกโอ้โหให้ดูแลดูแลครอบครัวดูแลคนรักถ้าเขาเป็นหัวหน้างานเป็นเพื่อนร่วมงานเขาก็ทำงานเอาจนเป็นเอาตายคือเอาอกเอาใจกันหมดเอาอกเอาใจทุกคนที่เข้ามาถ้าเขาเป็นเพื่อนก็ก็ดูแลหมดทุกคนใครมาก็เมตตาใครมาก็หยิบยื่นไม่เคยที่จะคิดร้ายกับใครแต่สิ่งนั้นเขาไม่ได้ทำมาจากจิตใจข้างในของเขาเขาทำเพื่อต้องการเอาชนะคุณไงคะนี่แหละคือเจตนาของเขาเจตนาของเขาทำความดีเพื่อเอาหน้าทำความดีเพื่อต้องการชนะคนที่เขาไม่ชอบนั่นก็คือตัวคุณพลังงานเขาก็เลยต้องสั่งสอนเขาด้วยการ The Tower ความเจ็บปวดสิ่งที่เขาทำนั้นเมื่อเขาต้องการเอาชนะใช่ไหมเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับเขาให้เขาได้เรียนรู้ว่าการทำความดีไม่มีคำว่าเอาชนะถ้าต้องการเอาชนะจะไม่มีคำคำว่าความดีจะมีแต่ความเจ็บปวด ทีนี้พอเขาทำไปนานๆ สิ่งที่เขาทำไปไม่ประสบผลสำเร็จค่ะเพื่อนๆเพราะอะไรเขาท้อเองค่ะว่าเขาทำดีที่สุดแล้วเอาอกเอาใจดีที่สุดแล้วทำไมไม่เห็นมีใครเห็นคุณค่าของเขาทำไมทุกคนถึงเมินหน้าหนีของเขาในยามที่เขาทุกข์ในยามที่เขาเจ็บปวดในยามที่เขาต้องการความช่วยเหลือทำไมไม่มีใครมาหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือเพราะอะไรเพราะเขาทำความดีเขาไม่ได้ให้ใจกับทุกคนค่ะแต่เขาทำความดีเพื่อเรียกร้องเพื่อต้องการพรรคพวกที่จะ เอาชนะคุณก็เป็นแค่ความดีแค่ชั่วครั้งชั่วคราวคือการสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ เป็นเหมือนการเล่นละครเพื่อที่จะให้ผู้คนเห็นว่าเขาเป็นคนดีแต่สิ่งนี้เจตนาไม่ดีไงคะเขาก็เลยต้องโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผลของการกระทำของเขาให้เขาได้เรียนรู้ว่า สิ่งที่เขาทำนะคะ ก็จะมีผลในทางด้านที่กลับกันไปหาผลของการกระทำเมื่อเขาหลอกลวงในการทำความดีเขาก็ได้รับผลตอบแทนคือคนที่ดีกับเขาก็ไม่ได้จริงใจกับเขาเมื่อเขาตกอับเมื่อเขามีปัญหาคนเหล่านั้นก็ตีตัวออกห่างเพราะคนเหล่านั้นเขาก็รู้ว่าการทำดีของเขาน่ะไม่ได้จริงใจทุกคนสามารถที่จะสัมผัสได้ว่าใครจริงใจใครเมตตาใครปฏิบัติจริงทุกคนจะมีจุดนี้ค่ะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่เขาจะได้รับทำให้ชีวิตเขาตอนนี้นิ่งค่ะต้องการความเห็นอกเห็นใจต้องการคนเข้าใจต้องการเริ่มชีวิตใหม่ตอนนี้เขาทุกข์เขาทุกข์เขาเครียดค่ะเขาทุกข์เขาเครียดเขาปิดกั้นตัวเองจากการที่เขาจะทำความดีแล้วค่ะนี่แหละค่ะทำไมพลังงานน่ากลัวนะคะเพราะฉะนั้นทำความดีไม่ต้องไปเอาชนะใครหรอกค่ะ ดูที่จิตใจตัวเองควบคุมกิเลสของเราให้ได้แล้ววันนั้นถ้าคุณทำได้นะคะไอเดียถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับออนไลน์สื่อสารหรือค้าขายหรือทุกอย่างนะคะทุกอย่างจะมีไอเดียสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุญบารมีของคุณท่านจะบังเกิดไอเดียให้คุณนะคะให้คุณมีไอเดียในทางด้านที่เป็นสายบุญหรือในทางด้านที่เป็นจิตวิญญาณของคุณเคยทำหน้าที่มาค่ะจะประเกิดจะบังเกิดสติปัญญาในข้อนั้นให้คุณหลุดพ้นค่ะนี่แหละค่ะโอ้โห แล้วเรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกกล่าวแล้วก็เตือนอะไรกับคุณในหัวข้อนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกว่า เมื่อไหร่ที่คุณนะคะ มีบารมี เมื่อไหร่ที่คุณนะคะสะสมความดี อุปสรรคมาแน่นอนค่ะ ท่านอยากจะบอกคุณว่าเราเมตตาได้เราสงสารได้ แต่เราต้องทำให้ถูกคนนะคะ ในยุคนี้นะคะ ในยุคนี้เป็นยุคที่ รวดเร็วในทันใจมากค่ะ รวดเร็วทันใจ ถ้าสิ่งที่คุณทำขอให้คุณอยู่ในศีลธรรมนะคะ อย่าอย่าเล่นในทางที่เป็นสิ่งที่เรียกว่า มูในสายที่ไม่ดีมูในทิศทางที่เป็นพลังงานลบนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณนะคะ ให้พุ่งเป้าไปในทิศทางที่อยู่ในศีลธรรม จงมีเมตตากับตัวเองและเมตตากับคนอื่น แต่การเมตตาต้องถูกคนถูกจังหวะด้วยนะคะ จะเมตตาทุกคนเลยไม่ได้ เพราะบางคนบางท่าน เขาไม่ได้มีจิตวิญญาณที่ตื่นรู้ เขาไม่ได้มีจิตวิญญาณที่เข้าใจในหลักนี้ เขายังติดอยู่กับวงเวียนเวียนว่ายตายเกิด เหมือนเขามีพลังงานลบจนเกินไป ถ้าคุณไปยุ่งเกี่ยวคุณอาจจะหลงดึงดูดพลังงาน ซึ่งจะทำให้คุณนะคะ ติดกับก็ได้ เป็นไพ่เตือนขึ้นมานะคะคบคนคุณจงเชื่อตามเซนส์คุณแล้วกันนะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกว่า มีพลังงานที่มองไม่เห็นนั่นก็คือพลังงานที่มี เป็นลมพัดลมเพ เป็นพลังงานที่คนที่จิตใจนะคะ จิตใจอำมหิตเช่นอย่างไร เป็นคนที่บอกอยู่ในการปฏิบัติ เป็นคนที่บอก ศึกษา แต่ในขณะเดียวกันเขาเอาสิ่งที่เขารู้นะคะ ไปทำพลังงานไม่ดี อย่างเช่นไปทำในเรื่องไสยศาสตร์ในเรื่องที่ไม่ดีนะคะ สิ่งนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องหลีกเลี่ยงแบบนี้ หลีกเลี่ยงคนแบบนี้นะคะ เซนส์คุณจะบอกคุณเองค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะพลังงานแบบนี้ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่มีนะคะ ไม่ใช่ว่าพลังงานแบบนี้ไม่มีนะคะ มีทั่วโลกค่ะ มีทั่วโลก ทั่วโลกเลย แตกต่างกันว่าแต่ละคนเขามีความเชื่อแบบไหน ถามว่ามีไหม มีแน่นอนค่ะ ทั่วโลกมีหมด เพราะฉะนั้นเมื่อคุณฝึกฝนอยู่ในหลักของความเป็นจริงอยู่ในสายกลางนะคะ อยู่ในทั้งทางโลกและทางธรรม การที่เราอยู่ในทางโลกและทางธรรมนะคะ คำว่าผิดพลาดเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ แต่ให้ผิดพลาดน้อยที่สุด ให้เรามีสติปัญญา ให้เรารู้วิธีหลบเลี่ยง พลังงานแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยค่ะ ยึดถือคุณงามความดีแล้วให้มีความหนักแน่นคุณจะผ่านกับพลังงานนี้ได้ค่ะอย่าอ่อนไหวนะคะในยุคนี้ต้องเป็นยุคที่เข้มแข็งค่ะเข้มแข็งกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะคะสิ่งไหนที่ไม่ดีก็คือตัดสินใจไปเลยค่ะอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วคุณจะอยู่รอดในพลังงานแบบนี้พลังงานที่มองไม่เห็นที่ส่งมาในพลังงานลบเนี่ยค่ะเขาจะกลัวมากๆกลัวคนที่เข้มแข็งกลัวคนที่พูดตรงกลัวคนที่ตื่นรู้ทางนี้แล้วไม่หลงกลเขาค่ะไม่มีความอ่อนไหวไม่มีไม่มีแม่หมอจะยกตัวอย่างอย่างเช่น คนที่เขาอยู่ในสายที่แบบว่าเข้มแข็งทั้งจิตวิญญาณรู้เท่าทันกิเลสรู้เท่าทันสิ่งแวดล้อมภายนอกคือหนักแน่นแล้วค่ะหนักแน่นไม่ว่าอะไรจะเข้ามาก็คือไม่กลัวไม่อะไรแล้วเขาจะมีเกราะป้องกันของพลังงานนี้เองค่ะต่อให้พลังงานที่จะโดนส่งมาลมพัดลมเพหรืออะไรก็ช่างที่จะเข้ามาในทิศทางที่ไม่ดีเขาจะมีบางอย่างที่คอยเตือนเช่นครูบาอาจารย์แล้วพลังงานนี้จะทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะเตือนคุณนะคะอยากจะเตือนให้คุณระวังนะคะเพราะในยุคนี้เป็นยุคที่ทำดีได้ดีทำไม่ดีได้ไม่ดีเกิดขึ้นรวดเร็วมากค่ะรวดเร็วจริงๆเป็นยุคที่กลั่นกรองเป็นยุคที่เข้าถึง ถ้าใครทำไม่ดีก็เห็นผลทันทีทันใดถ้าใครทำดีก็เห็นผลทันทีทันใดก็คือในยุคของผลของการกระทำค่ะนั่นค่ะค่ะในยุคนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะ สติปัญญาศีลธรรมจะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุด เป็นเกราะป้องกันให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกคนประสบผลสำเร็จทั้งหน้าที่การงานด้านครอบครัวแล้วก็ด้านความรักแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ